มันเเกรดปลาเห็นขนมันลลซอนสีเห็นทีมันเหเกรดถ้าเป็นพที่ทำเฟจจูดอโฮโโมีฟาทอลาทีด้ยอ่ะยังไม่จบหรอตอนมันรีบอมาฟาวิทออ้อมหก 就。 มาเลยยองอูลงไปดูสิครับ 阿拉西酒，罗尼拉。